ดูดิครับคาดสวยมากเลยหลุมนี้ ไอดีขึ้นซะ ปี๊ดๆเลย ขึ้นมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตามเคยครับตามเคย สิ่งที่ไม่คาดหวัง มันก็เป็นจริงตามเคยนะครับ